การ์ตูนหมาภาพแตกการ์ตูนเด็กน้อย
ที่บอกว่าชื่อจอนนะไม่ใช่จอนนี่ ไม่ใช่จอนสันหรอกแต่มันเป็น
ไม่ใช่จอห์นสันนะ วันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกเรดูมีม
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า
เอาล่ะเกเรดูมีมใน part นี้นะครับเราจะมาดูกันว่าอินเทอร์เน็ตนั่นจะมีคลิปอะไรฮาๆให้ผมนั้นไปดูบ้างอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วเข้าไปดูกันเลยครับพวกเกเรทั้งหลายอะไรแมวไอ้มีมแมวนั่นทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูเนี่ยไอ้มีมแมวนี่มันจะมาระบาดในช่วงปีใหม่นี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่มีมใหม่นะไอ้น้องนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ยทำไมมีหน้านิสสันมีข้าวเหนียวแล้วก็มีมีส้มตำวะ
老婆，
โรบัวสวัสดีครับ
老婆，
สวัสดีครับ
老婆，
<laughs> โรบัววันนี้
我要干你骚逼啊！
วันนี้ผมจะมากินส้มตำครั้งแรก
啊！
อ่า
干你骚逼啊！
มันอร่อยมาก
干你骚逼啊！
ผมจะลองกินอีก <laughs> no แล้วแล้วคำนั้นก็จะโผล่มาในทีนี้
啊！
อ่า
我要干你骚逼啊！
ผมรู้ว่ารู้สึกว่ามันเผ็ดมากๆอ้าวอ่า
老婆。
รวบบอกเผ็ดมากอีสาน <laughs> อาหารอีสานไม่แพ้ภาคไหนในประเทศไทยนะครับผมเผ็ดจัดจ้านนัวแถมชายคนนี้เขายังร้องความเป็นอีสานมาด้วยอีสาน <laughs> เดี๋ยวนี้มันอะไรเนี่ยภาพด้านบนคือแกะปีโป้แล้วมันไม่ออกมันออกเป็นอย่างเงี้ย <laughs> No สีหน้าของคนแกะปีโป้แล้วมันเป็นอย่างนั้นนะมันจะมีปีโป้โยเกิร์ตใช่โยเกิร์ตที่แกะออกมาแล้วเออมันจะติดข้างบนอ่ะใครที่แกะแล้วมันไม่ติดข้างบนเลยคือแบบพระเจ้ารักคุณเป็นพิเศษแต่แต่นี่เออเออเออผิดหวังในตัวเอง
Uh, two tickets, please.
ฮะ
For what movie?
อ่ะอ่ะอ่า <laughs> ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวผมพากให้ฟัง
Uh, two tickets, please.
วันนี้ครับผมขอตัวหนังที่หนึ่ง
For what movie?
ดูหนังเรื่องอะไรครับฮะกูแต่งตัวมาขนาดนี้มึงไม่รู้ว่ากูดูหนังอะไรกูมาดูโดราเอมอนวะ <laughs> กูดูจูราสสิกพาร์คสิใช่ครับบางทีเราอาจจะแต่งตัวเข้ากับธีมนะแต่ว่าพนักงานขายตั๋วก็ต้องถามเป็นพิธีไงว่าเออคุณดูหนังเรื่องอะไรเผื่อเขาซื้อตั๋วหนังผิดให้ไงเออแบบคุณแต่งตัวเป็นไดโนเสาร์มาดูบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ต้องถามไม่ธรรมดาฮะวันธรรมดาในฟลอริดา <laughs> ฮะมันโอ้โหโอ้โอ้อืมอืมอะไรก็เกิดขึ้นได้ในฟลอริดากับออสเตรเลีย <laughs> แม้แต่จระเข้สามารถเต้นรำกับมนุษย์ได้เอาไปเลยแปดร้อยฉาบโอ้โย มายคราฟอ่าฮะอืมอืมอืมให้ดอกไม้เฮ้ยเฮ้ยจ๋เองเฮ้ยเขาแต่งงานกันแล้วเด็กๆเขามีคู่กันแล้ววู้ฮู้ อ่า อ่าเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับโตเป็นผู้ใหญ่เข้าคุกในทันทีเอ้าหนูอายุสิบเจ็ดเองอืม <laughs> หนูอายุสิบเจ็ดเองพี่ <laughs> อันนี้อะไรนี่ Roblox เข็นหินเหรอ อ๋อ map เข็นหิน เฮ้ย no <laughs> นิซ่าเฮ้ยเดี๋ยวนโปเลียน <laughs> map อะไรวะ เฮ้ยอยากเล่นว่ะอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า map อะไร เฮ้ยน่าเล่นมากอ่ะ กูเข็นมาแล้วโอ้โหทางยาวไกลมากล่วงกิ้งลงไป <laughs> เสียงความเสียใจนั้นนโปเลียนได้รับความเสียใจของคุณไว้แล้วพร้อมตอกย้ำคุณเสมอ <laughs> อะไรเนี่ยข้างบนมันบอกว่าแบทแมน เออ อ๋ออ๋อ โอ้โอ้โห แบทแมนกูลูกศิษย์พี่เต้ชัวร์ <laughs> เฮ้ย กินเมามันยังว่าแบทแมน เห็นแต่ กินเหมือนไม่เคยกินมาก่อน <laughs> กูรู้แล้วทำไมโรบินมันงงแบทแมนเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ยเกม pubg ว่ะ เอาเอาดิตึงๆครับตึงๆน่าจะเหลือสองคนสุดท้ายนะครับอือหืออือหืออือหือยิงหยอดมาเป็นระยะโอ้โหโดนด้วย ทำยาเร็วนั่นแหละสวยไอ้น้อง นั่นมัน <laughs> ลาก่อนเพื่อน <laughs> ภาพตัดในทันที <laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ยนี่แหละครับเขาบอกว่าอย่าไว้ใจฝั่งตรงข้ามไม่งั้นมันจะมีอะไรบางอย่างโยนกลับมาแล้วคุณอาจจะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ คนส่วนใหญ่กับเพลงของเขาผมตอนตีสามที่หาเพลงฟัง คุณฮะ เฮ้ย เฮ้ยเพลงนี้นี่ว่ามันมันใช่เพลงอันนั้นไหมไอเกมแจ็คแพดอะไอที่เออตืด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 แล้วมันก็เก็บเหรียญไปเรื่อยๆเฮ้ยสนุกมากเลยตอนเด็กอะตอนที่เล่นน่ะเออ ตืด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  ตืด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  <laughs> วี อาร์ Chat เหรอ
Spider-Man, Spider-Man does whatever a spider can. Can I walk?
Can I what?
No, I can't.
No I can't. <laughs> Can I what? No I can't. ฉันเดินได้แต่ฉันเดินไม่ได้
Spider-Man, Spider-Man does whatever a spider can.
Can
Can I walk?
Can I walk?
No, I can't.
<laughs> ไม่กูเดินไม่ได้กูเดินไม่ได้ <laughs> กูถือขี่วีลแชร์ วี อาร์ Chat อะไรก็เกิดขึ้นได้ใน วี อาร์ Chat เมื่อคุณมีแฟนแล้วมีผู้ชายคนอื่นมาคุยกับแฟนของคุณ มันนี่เลยมันนี่มึงโดนกูช้ำไง ตายเลยนี่มึง หมัดควายควาย เจ้าเจ้าเอาเอา หมดกันราศีความน่ากลัว <laughs> มีบางครั้งอะผมคิดว่าไอ้คนที่แต่งชุดคอสเพลย์ตอนวันเด็กอะคือแบบเออน่าจะโชคดีนะมีเด็กก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเด็กถ้ามีเด็กเปรตไปเตะขาเขาแล้วก็มันก็พร้อมจะสวนหมัดกลับมาตลอด <laughs> อย่าไว้ใจคนใส่ชุดคอสเพย์นี่มันไดโนเสาร์อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นี่หว่าไม่ใช่นี่มันไดโนเสาร์ตามสวนสาธารณะนี่หว่าแม่ตอนมันเด็กที่พาผมไปดูไดโนเสาร์ตามสวนสาธารณะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ ฮะ
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
เสียงนั่นเหรอไม่ใช่เสียงไดโนเสาร์หรอกนะ นี่มันเสียงหมาโดนเหยียบหางนี่หว่า กังฟูแพนด้าไม่มีอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวเออ
กลับมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก๋วยเตี๋ยวแบบว่าพลังธาตุของเจ้าก็คือก๋วยเตี๋ยวอะไร
เออ
ถ้าเป็นข้าเมื่อก่อนข้าคงจะพูดแบบนั้น
เออ
แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวไอ้เหี้ยเพราะกูเบื่อ
เอา แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก๋วยเตี๋ยวแล้วกูเบื่อ เมื่อกี้ได้ยินแบบแวบอาจารย์ไก่ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยนี่มันท่านอาจารย์นี่นะ
จุนจี
อาจารย์เก๋ได้
ข้ารู้ว่าท่านจะพูดอะไร
ได้ผมได้ยินจริงๆ
แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวไอ้เหี้ยเพราะกูเบื่อ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มันมีข่าวมานะครับก็คือกังฟูแพนด้าภาคสี่คือผมดูตัวอย่างแล้วน่าดูมากๆเดี๋ยวเราจะเอามาวิเคราะห์กันนะครับผมในคลิปต่อไปนะ น่าดูมาก ก๋วยเตี๋ยว ฮะ เออ ทำไมหน้าสตีฟเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> นี่มันมีมันนี่นี่หว่า อืมภาพแตกต้องกับตำนานนี่อะไร แมว แมวนอนบนที่นอน ที่นอนกำลังแฟบ โน แมวดูดวิญญาณดูดเลยนี่กูก้อนขนมปัง แฟบแล้วมันก็ยังจะนอนอีกน้อยก้อนขนมปังเคลื่อนที่เอ้ยว่างๆเรามาดูซุปเปอร์มีมกันดีกว่าซุปเปอร์มีมในที่นี้ก็คือการรวมมีมเกรดๆนะครับผมไว้แบบสุด epic อ่ะเราไปดูดีกว่าซุปเปอร์มีมมันหน้าตาเป็นไง นี่ ว้า ต่อยต่อยต่อย <laughs> โอ้ my god โอ้วุ่นวายจัด <laughs> มีมดิก๋วยเตี๋ยวแมวส้ม เชโด อืมไอ้มันมาดมาเฟียแมวมาเฟียของแท้เอาไปเลยแปดล้านฉาบ โอ้ยอะไรอ๋อโอเคให้อภัยได้ หลอกซ้อนหลอกอีกที Genius อันนี้แคปชั่นง่ายๆก็คือผมตอนป สี่ ก่อนไปตักบาตรแล้วไปโรงเรียนเฮ้ยตื่นทันตักบาตรด้วยเหรอวะกูตื่นไม่ทันนะเนี่ย คุณฮะ Tom and Jerry Chris <laughs> Woo! My story Tom and Jerry Chris โอ้ ตำนานจัดมันอยู่ในช่องบูมแมลงใช่ไหมก่อนไปโรงเรียนทุกเช้าคือมันจะฉายตอนช่วงแปดโมงหรือหก เจ็ดโมงประมาณหกโมงเจ็ดโมงนี่แหละโอ้ดูดูก่อนไปโรงเรียนคือแบบดีมากแต่ผมไม่ทันตักบาตรนะ <laughs> ใครเคยดูบ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะโอ้เป็นการ์ตูนที่แบบสนุกมากเฮ้ยแมวส้มอีกแล้วทุกคนแมวส้มเท่ากับตำนาน งำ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 กินหางตัวเองเพื่อให้มันย่อยแล้วเป็นพลังงานเพื่อให้มันไปงอกงาหางใหม่แล้วมันก็กินหางตัวเองเหมือนกับกิ้งก่ากิ้งก่าถอดหางตัวเองมากินเพื่อประทังชีวิตแล้วก็งอกหางมาใหม่กิน <laughs> ไม่ดีว่าโดนตายมันก็แมวตัวนี้ยำยำยำมาใช้มาใช้เทคนิคเดียวกัน ยำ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 เขามีแต่งูกินหางอันนี้แมวกินหาง <laughs> เนี่ยไอ้มีมเนี่ยแหละ แต่มันคนละเพลง <laughs> ไอ้แมวเต้นนี่แหละไอ้มีมนี่แหละโถ่หลอกหลอนในสมองกูตามกูมันยันยันรายการนี้เลยเหรอฮะ ฮะ ลิง ลิงขี่แตงโม ลิงพี่เต้ เฮ้ย ของขวัญวันคริสต์มาส เฮ้ย เอา เอา เนี่ยขอสังเกตดูไอ้แมวก่อน แมวแบบกูจ้องมานานแล้วดีใจเล็กนักหนาพอแล้วแบบแกะปุ๊บกูตกใจเลย เย้กูได้ PlayStation สี่เย้ งับเลย <laughs> มึงไปอยู่วัดหนึ่งอัตราเฟดดี้มันมาได้ไง
Okay, so the first night is never usually that bad in any game, so
ฮะ เฟดดี้ cast เกมตัวเอง อ๋อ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  อ๋อใส่เพลงนี้ เรียบร้อยครับเจอแบบนี้ตัว jump scare กันทุกคนมีใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้บ้างครับอย่าลืมกดไลค์ถึง หมื่น ไลค์ด้วยนะผมตอนแปดขวบเมื่อฟังเสียงโทรศัพท์ของแม่ที่ดังขึ้น เยอะตึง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  ตึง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 นี่คือเสียงโทรศัพท์ของแม่ในสมัยนี้ เรา นี่น้องกาแกเมานะเรียบร้อยครับผมแม่กูเปลี่ยนไปเสพมีมจนหลอน <laughs> การ์ตูนหมาภาพแตกการ์ตูนเด็กน้อย
แบบนี้นะชื่อจอน
เออ
ที่บอกว่าชื่อจอนนะไม่ใช่จอนนี่ไม่ใช่จอนสันหรอก
ไม่ใช่จอนสันนะ
เป็น
จอนซี
กูกูนึกว่ามันจะพูดว่าจอจัดอันนี้ไม่จอซีน่าการ์ตูนเด็กเล่นกูแล้ว ภาพแตกเท่ากับ นั่นแหละครับก๋วยเตี๋ยว
Bombastic side eye.
บุมบัสติก
Criminal offensive side eye. Do
ทำไมมันนำหน้าแบบนั้นน่ะ
Criminal offensive.
แมวมีมมีแมวแมวตัวไหนที่เลี้ยงแล้วมันกลายเป็นมีมคือแบบมันจะกลายเป็นมีมตลอดไปเลยทุกคนนะเออดูหน้าตามันดิมันเหมือนคนเลยแบบ เอ้ยหน้าตามันกูเลยเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกเรดูมีมใน part นี้ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์ถึงหนึ่งแปดล้านไลค์ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยพูดติดติดขัดขัดๆแหละ